สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเอกบูรพา Channel นะครับ โดยในวันนี้นะครับผมก็ได้มีเครื่องรางนะครับ อีกหนึ่งชนิดนะครับมา ให้พี่ๆได้รับชมแล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ โดยเครื่องรางชนิดนี้นะครับ เรียกว่าแมลงภูคำนะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องราง ที่ได้รับอิทธิพลมาจาก พม่านะครับ เพราะว่าตามประวัติศาสตร์นะครับ พระเจ้าบุเรงนองก็ได้มีเครื่องรางชนิดนี้นะครับ ติด ข้างกายนะครับที่เสลี่ยงนะครับ จึงถือว่าเป็นเครื่องราง ของทางพม่านะครับ ตั้งแต่ ชั้นเชื้อพระมหากษัตริย์นะครับ ถึง ประชาชนทั่วไปนะครับ ก็จะนิยมพกเครื่องรางชนิดนี้ติดตัวนะครับ เพราะเชื่อว่ามีพุทธคุณในด้าน โชคลาภนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นการเตือนภัยต่างๆนะครับ แมลงภูคำ โดย ไม้ที่จะนำมาแกะสลักเป็นตัวแมลงภูคำนี้นะครับ ก็จะต้องทำมาจาก ไม้ประดู่แดงนะครับ แล้วก็ที่เป็นดุมล้อเกวียนเก่านะครับ เพราะเชื่อว่า ดุมล้อเกวียนนะครับ เป็นการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ ก็ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้านะครับ โดยในองค์นี้นะครับก็เป็นการแกะสลักที่สวยงามนะครับ ถือว่า มีศาสตร์และศิลปะนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามีการ แกะสลักรายละเอียดนะครับ ได้สวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับของ แต่ละช่างแต่ละศิลป์นะครับ นี่นะครับ โดยองค์ที่ผมได้มานะครับ ก็ถือว่า สวยงามระดับหนึ่งนะครับ แต่ ผมก็ไม่ได้มีความ รู้ความเข้าใจในตัวองค์แมลงภูคำมากมายเท่าไหร่นักนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็น ครูบาอาจารย์ท่านใดได้ แกะสลัก แล้วก็ได้ทำการปลุกเสกในแมลงภูคำ องค์นี้นะครับ โดยแมลงภูคำนะครับ องค์นี้นะครับก็จะมีประหลอดฝังอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเป็นไปตามตำราห้าปะนะครับ นี่นะครับเป็น องค์แมลงแกะจากไม้ดุมล้อนะครับ ไม้ประดู่นะครับ ก็ถือว่าได้มีความ รายละเอียดสวยงามนะครับ ถ้ามองใน ด้านศิลปะก็ถือว่าเป็นงานศิลปะที่สวยงามหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มี คุณค่าทางพุทธคุณ หรือความชอบนะครับ ก็อยู่ที่พี่ๆทุกท่านจะพิจารณานะครับ โดยส่วนตัวผมก็เชื่อว่าแมลงภู่คำก็มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม แล้วก็ทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้านะครับ ตรงนี้ผมก็ได้มาโดยบังเอิญนะครับ ไปเจอโดยบังเอิญนะครับ ก็เลยได้นำเก็บมา แล้วก็นำมาบูชานะครับ ที่บ้านนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับทำคลิปมาเผยแพร่ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของแมลงภู่คำนะครับ ก็สามารถติชมนะครับ แล้วก็ชี้แจงนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันใต้คลิปได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็ได้เข้าไปในกลุ่มของแมลงภู่คำนะครับ ก็มีพี่ๆได้ให้ความรู้มาเป็นบางส่วนนะครับ ก็ยังพอเข้าใจเป็นบางส่วนนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นงานศิลปะที่สวยงามนะครับ อีกหนึ่งเครื่องรางของขลังชนิดนี้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นตัวต่อนะครับ แต่ไม่ใช่นะพอหาข้อมูลไปแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าแมลงภู่คำนะครับนี่นะครับ โดยในกลุ่มนะครับจะนิยมนะครับก็จะเป็นแมลงภู่คำที่แกะสลักจากไม้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแกะสลักจากงานะครับ ที่จะได้รับความนิยมแล้วก็มีมูลค่ามีราคาเช่าหากันครับ ส่วนแมลงภู่คำที่ทำจากโลหะนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่าถือว่าไม่ได้สร้างตามตำราต้นฉบับที่แท้จริงนะครับทำให้สายตรงขององค์แมลงภู่คำนะครับ ก็จะนิยมเป็นองค์ไม้นะครับ แกะสลักจากไม้ดุมล้อเกวียนไม้ประดู่แดงนะครับ แบบนี้นะครับ ครับถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับก็ฝากติดตามช่องเอกบูรพา Channel ด้วยนะครับ โดยครั้งหน้านะครับ ผมก็จะนำวัตถุมงคลรุ่นใดมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกก็ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ